ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพัดพาเธอมาให้เจอฉัน ลมเอ่ยลมเจ้า
พบกับเส้นทางสายหินของร้านมันดาราลัคกี้สโตน อี พี ที่สามนะคะ วันนี้เรามีนางแบบรับเชิญ ดรเอค่ะ เอ่อ เป็นลูกค้ารุ่นแรกๆของมันดาราลัคกี้สโตนเลยค่ะ เดี๋ยวเชิญพบกับน้องเอได้เลยนะคะ โอ้โหสวัสดีค่ะน้องเอ
สวัสดีค่ะสวยไหมคะนี่ชุดใครเอ่ย
นี่เขาเรียกว่านางพญานะคะ
นี่เหรอคะ
นางพญาชาวดอยค่ะ
อืม
เครื่องประดับร้านไหนเนี่ย
อืม จะร้านไหนล่ะคะ
ขอบคุณน้องเอมากเลยค่ะ ที่ที่ให้เกียรติเป็นนางแบบร้านมันดารา
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวน้องเอโพส
ใส่มาโชว์กันเลยค่ะว่าแบบสวยขนาดไหน
ได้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 ค่ะ สวยมากเดี๋ยวพี่จะได้
สวยไหมคะสวยไหมสวยไหม
อธิบายความหมายของหินด้วยนะคะ
ค่ะพี่มันยังไงเนี่ยอยากรู้ว่าเล่าให้ฟังหน่อยสิ
โอเคค่ะ เดี๋ยวพี่อธิบายให้ฟังนะคะ
ค่ะ โอเคค่ะ
ชุดวงเวียนเงินวงเวียนทองนะคะ หมุนไปทางไหนหมุนไปทางไหนก็เจอแต่เงินแต่ทอง ประดับด้วยทับทิมสตาร์อยู่ตรงใจกลางเลยค่ะ ห้อยลงมาเนี้ยคือมาลาไคต์และทับทิม รวมๆแล้วตัวสร้อยด้วยก็ทับทิม ราชินีของพลอยทั้งปวง สวยที่สุดเหมาะกับน้องเอมากเลยชุดสาวผู้บริหารหรือท่านประธาน ชุดนี้มันดาราออกแบบจากหิน tiger eye ลวดลายสวยมาก และก้อนชิ้นโตด้วย เป็นรูปหัวใจ เป็นหินซึ่งทรงพลังอำนาจสำหรับผู้บริหารโดยเฉพาะ พร้อมที่จะนำพาลูกน้องไปสู่เป้าหมาย และปกป้องคุ้มครองผู้ใต้บังคับบัญชาประกอบด้วยบารมีที่น่าเกรงขาม ในการนำทีมไปสู่ความสำเร็จ
ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพัดพาเธอมาให้เจอฉันลมเอ่ยลมเจ้านั้นก็พัดเธอผ่านไป คนที่เคยอยู่เคียงแต่วันนี้เขาอยู่ที่ไหนเจ้าลมเอ่ยเจ้าลมพัดไปแห่งใด กันนา ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพบเจอ
น้องเอ๋สวัสดีค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะมีผ้าไหมด้วยเหรอคะเนี่ย
พอดีพี่ขยายร้านค่ะ
เหรอคะ
ค่ะ ก็เลยมีผ้าไหมโบราณมาขายมานำเสนอมาดูมาชมเลยค่ะ
เหรอไหนไหนไหน ไหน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 
ดีใจจังเลยน้องเอ๋มา เพิ่งเพิ่งขยายมาเมื่อวันที่หนึ่งนี้เองค่ะ
ค่ะ
อันเนี้ยเป็นผ้าไหมเก่าผ้าไหมโบราณ คือมีคุณป้าท่านหนึ่งให้ลูกสะใภ้นำมาขายพี่
อืม อ๋อขออนุญาตจับ
นำมาแค่ไม่กี่ผืนจับดูสิคะนิ่มมากลายโบราณทอฝีมือคนโบราณแท้เลย
นิ่มเชียว อืม โอ้
ปรากฏพี่บอกว่า
สวยจังเลยอ่ะ
ไปเอามาทั้งตู้พี่เหมาหมด
โอ้
เนี่ยค่ะ สวยไหมคะ
งามมาก
น้องเอชอบผ้าไหมอยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่เอมีงานหนึ่งอะค่ะพี่คือว่ามันต้องใช้ผ้าไหม
อ๋อ
มันเป็นงานแบบรับมั่น
ค่ะ ค่ะ
หลานนะคะแต่ว่าเอยังไม่อยากดูแก่แต่ว่าอยากดูแบบเท่ๆขอลุคแบบนั้น
โอเค อืมอืม
พี่จัดการเลยได้ไหมคะ
ได้พี่มี
พร้อมเครื่องประดับนะ
ผ้าปูม
ผ้าปูม
ผ้าเก่าค่ะ
โอเค
ของสุรินทร์สวยมาก
ค่ะสุรินทร์ ค่ะ
เดี๋ยวจะให้น้องเอ๋ชม
โอเค
พร้อมเครื่องประดับด้วยนะ
ค่ะใช่ใช่
งานรับขันหมากใช่ไหม
ค่ะรับมั่นนะรับมั่นยังยังค่ะรับมั่น
อ๋ออ๋อรับมั่น อ๋อหลานสาวน้องเอ๋ที่สวยๆโอเค
ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะ
เดี๋ยวพี่จัดการให้ค่ะ
ค่ะแต่ว่าเอาแบบไม่ต้องไม่ต้องแก่นะคะเอ๋แก่เองได้อืม
อ๋อไม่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 แก่รับประกัน
โอเคค่ะเอาแบบ
พี่แก่คนเดียวค่ะ แต่เครื่องประดับหนูวันนี้
<laughs> ค่ะ
สวยทุกชุด
เห็นไหมจากร้านพี่นั่นแหละค่ะ
เห็นไหม จำได้ค่ะ อันนี้ลูกค้ารุ่นแรกเลยรุ่นแรกเลย
อืม
โอเคขอบคุณมาก
ค่ะ
เดี๋ยวพี่จะบอกความหมายให้ เครื่องประดับสำหรับชุดสาวทะมัดทะแมง แฝงความเปรี้ยวนะคะ ความเท่ในตัวตนเอง ชุดนี้นะคะทำจากหินอาเกต ลวดลายออกฟ้าเทา เป็นวงกลม ลงมานั้นเป็นสะเก็ดดาวสีเขียวหรือที่เรียกว่าโมโดไวท์ค่ะ ที่ห้อยตุ้งติ้งต่อจากโมโดไวท์เรียกว่าไหมทองนะคะ ตามตำนานน่ะกล่าวว่าอาเกตเป็นหินเก่าแก่ที่สุดในยุคกรีกโบราณ เป็นที่รู้จักกันเป็นชนิดแรกเลย ถือว่าเป็นเครื่องรางนำโชคกันภัยสะเก็ดดาวก็เช่นกันค่ะ อันนี้เรื่องปกป้องคุ้มครองโดยเฉพาะ ส่วนไหมทองนั้นเรียกทรัพย์ดึงดูดเงิน รวมกันแล้วชุดนี้ความสำเร็จลุล่วงและฝ่าฟันอุปสรรคไปได้ด้วยดีสำหรับผู้บริหารชั้นนำ น้องเอ๋คะ ชุดไทยผ้าปูมผ้าเก่าสุรินทร์เป็นไงคะ งดงามมากเลยไหมคะ เข้ากับเครื่องประดับที่พี่โอออกแบบไว้ เป็นผีเสื้อ ผีเสื้อที่กำลังล่าเริงรักอิสระ สวยมากค่ะ มีทับทิมอยู่กลางใจ
ฉัน ลมเอ๋ยลมเจ้านั้นก็พัดเธอผ่านไป คนที่เคยอยู่เคียงแต่วันนี้เขาอยู่ที่ไหนเจ้าลมเอ๋ยเจ้าลมพัดไปแห่งใด กันนา ลมเอ๋ยลมเจ้าผ่านพบเจอผู้คนนับหมื่นพันวอนสายลมเจ้านั้นช่วยพัดเธอกลับมา นานแล้วนานเท่าไร ยังจดจำทุกคำสัญญาเฝ้ารอคอยสายลมพัดพาเธอมาอีกครั้ง ลมเจ้าเอ๋ย ฉันไหนเลย ไม่เคยจะหวนมา ลม เจ้าขา พัดพาเธอมาได้ไหม